สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford นะคะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger นะคะ เป็นรุ่น wildtrak แดดแรงนะคะ ลมแรงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นแรงๆ ที่นัตตี้จัดให้กับลูกค้าแบบคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมรอบๆคันกันนะคะว่าได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของรถพี่ธัญลักษณ์ค่ะทำการจองรถออนไลน์กับนัตตี้จากจังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วก็วันนี้นัตตี้ได้มีโอกาสนะคะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมชุดแต่งกันก่อนที่จะนำรถไปส่งมอบให้กับลูกค้าวันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวนัตตี้พาชมรอบคันกันเลยนะคะเริ่มจากทางด้านหน้าเลยที่เห็นเด่นชัดเลย กระจังหน้าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะคะสำหรับรถฟอร์ดค่ะ มาเป็นตัวชิ้นงานสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับ Ford นะคะ สีดำด้านเช่นเดียวกัน ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ อยากได้คำว่า Ford เป็นสีอะไรจะเอาแบบโดดเด่นเลยก็ได้ค่ะ สีแดงอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจัดให้ได้เลยสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าเป็นสีดำเงา แต่คันนี้ลูกค้าขอแบบว่าต้องการที่เป็นรถสีดำแล้วก็อยากได้ชุดแต่งที่เป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ กระจังหน้าก็จะมีตะแกรงรังผึ้งที่มีรูขนาดใหญ่มาให้ด้วย ตัวนี้ก็ช่วยระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยค่ะ มีไฟ LED ติดตั้งเพิ่มเติมให้ทั้ง 3 จุดเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีได้ค่ะ มีสีให้เลือกสีส้ม สีเหลืองและสีขาวค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลย ชุดแต่ง Y ค่ะ ตัวชุดแต่ง Y เนี่ยจะติดประกบเข้าไปกับตัวกันชนหน้าที่มากับตัวรถนะคะ เราจะไม่ได้ถอดกันชนเดิมออกเหมือนชุดแต่งที่แปลงหน้า Raptor ค่ะ ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านนะคะ คันนี้ชายทางด้านล่างทำให้เป็นสีดำด้านด้วยค่ะ จริงๆอะค่ะ ตัวชายชุดแต่งของ Y เขาเลยค่ะ จะมาเป็นสีบรอนซ์เงิน คันนี้จัดทำให้เป็นสีดำด้านเลยนะคะ เว้าห่วงลากจูงของรุ่น wildtrak ไว้ให้ทั้ง 2 ห่วงเลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็เว้าไว้ให้ด้วยค่ะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะรุ่นนี้ ไฟหน้าของรุ่นนี้ค่ะ เป็นไฟหน้า LED สีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นตัวไฟรูปตัว C ใหญ่ ๆ แบบนี้ LED สีขาวเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายเขาจะอยู่ที่ 1,64,000 บาทนะคะ รุ่น wildtrak เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ 170 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ชุดแต่ง Y อีก 1 ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของ Y เลย การติดตั้งงานชุดแต่ง Y เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าหรือตัวคิ้วล้อนะคะ ติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษติด 3M แล้วก็มีเก็บขอบอะค่ะด้วยยางนะคะ ให้อย่างเรียบร้อยตัวนี้ก็ช่วยกันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของชุดแต่งเราได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยค่ะ ตัวนี้เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถนะคะนัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 20 ตัวลายมาเป็นแม็กลายมาเวลสีก้านสีดำมาแบบนี้เลยนะคะออฟเซ็ตของแม็กคันนี้จะเป็นออฟเซ็ต0ลูกค้าเลือกได้นะคะลายแม็กนัตตี้มีให้เลือกแล้วก็ออฟเซ็ตของแม็กอะค่ะมีตั้งแต่ 18 20 24 และ 44 แต่ที่นิยมนะคะของลูกค้านัตตี้ก็จะเป็นออฟเซ็ตปกติที่ไม่เลยซุ้มล้อ แล้วก็เลยมานิดนึงเอาแบบสวยๆก็จะเป็นลบ 24 ค่ะ คันนี้นะคะรัดเข้ากันกับยางชั้นนำเลยค่ะ ยางโอตานิค่ะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R 20นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง All Terrain All Terrain ก็วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายค่ะ จัดทรงยกสูงให้ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็นัตตี้ยังเปลี่ยนในส่วนของตัว ลูกหมากกันโคลงเพิ่มเติมให้อีกด้วย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดค่ะ ที่อยากเปลี่ยนแบบปีกนกหรือโช้คเพิ่มเติมเนี่ยแจ้งนัตตี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเช็คราคาพิเศษกับทางร้านให้เลย แก้มทางด้านข้างค่ะมีช่อง ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยรุ่น wildtrak จะมาเป็นสีเทานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย และมีไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดค่ะ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่เวลาจอดรถในที่มืดอะค่ะจะสว่างเลยช่วยส่องสว่างทางเดินขึ้นลงนะคะ ประตูให้กับลูกค้าด้วยเวลาเปิดประตูรถเนาะ มาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ ฟิล์มกรองแสงนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ ทุกคันเลย ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ อยากได้ 40 60 หรือ 80 แต่คันนี้นะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็น 60% รอบคัน ถ้ามองจากทางด้านนอกเข้าไปทางด้านในอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ฟิล์มเซรามิกแต่ข้อดีของเขาค่ะ ถ้ามองจากทางด้านใน จะมีความใสและเคลียร์มากๆค่ะ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีแน่นอนค่ะ ฟิล์มตัวนี้ที่นัตตี้ติดตั้งให้ เป็นฟิล์มเซรามิกกาเซียค่ะ รุ่น wildtrak เนี่ยจะมาพร้อมกับแอร์แบ็กให้ทั้ง 7 ลูกเลยนะคะ บันไดทางด้านข้างของรุ่น wildtrak ค่ะ ชายเขาจะมาเป็นสีบรอนซ์เงิน แตกต่างจากรุ่น XLS Sport อะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลย ตัวนี้เป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์ค่ะ พื้นสัมผัสจะเป็นแบบกันลื่น และรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะ ราวหลังคาทางด้านบน แปลกๆไหมคะว่า เอ๊ะ คันนี้เป็นรุ่น wildtrak จริงไหม หรือนัตตี้ติดตั้งราวหลังคาที่เหมือนกับรุ่น XLT ชอบใส่กันอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เป็นราวหลังคาที่มาจากโรงงานเลย แต่ว่านัตตี้ทำการ wrap นะคะ ตรงที่เป็นสีบรอนซ์เงินให้เป็นสีดำทั้งชิ้นให้กับลูกค้าด้วยเลยค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยทั้ง 4 บานนะคะ เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้ นอกจากจะ wrap ในส่วนของตัวราวหลังคาที่เห็นแล้วนะคะ wrap ตัวราวที่มากับ sport bar ให้ด้วยค่ะ จริงๆราวตรงเนี้ยจะตัดขอบด้วยเป็นสีบรอนซ์เนี่ยค่ะทั้งชิ้นเลยเนาะ อันนี้ก็ wrap สติกเกอร์ให้ ที่ไม่ทำสีอะค่ะ จริงๆอะทำสีก็ได้นะคะ ลูกค้าแจ้งนัตตี้มาว่าอยากได้เป็นสีดำ ถ้าทำสีจริงๆนัตตี้ก็กลัวว่ามันจะไม่โอเคเท่ากับตัวสีงานที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าอายุการใช้งานเขาจะได้นานเท่าไหร่ อย่างตัว wrap หลังคาเนี่ยลูกค้าอยากกลับไปใช้สีเดิมก็คือลอกออกใช้งานได้เลยค่ะ รุ่น wildtrak นะคะ กระบอกโช้คเรามาดูที่โช้คกัน รุ่น wildtrak โช้คจะเป็นโช้ค monotube มาให้แล้วนะคะ ตัวกระบอกโช้คจะอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถค่ะทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งค่ะ ตัวรถเราดีเยี่ยมเลย มาพร้อมกับดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อและเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตัวครอบฝาถังน้ำมันเนี่ยนัตตี้ก็ใส่ให้ด้วยนะคะ กัน รอยขีดข่วนนะคะ เวลาเราไปจอดรถเติมน้ำมันนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องโดนเนาะเวลาเติมน้ำมันถ้าเราทำการปลดล็อกอยู่อะค่ะ นี่พนักงานเนาะเด็กปั๊มเขาก็จะเปิดแล้วก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าแบบนี้เลย สติกเกอร์ติดตั้งให้ด้วยนะคะคำว่า Ranger เล็กๆแบบนี้แต่ว่าสวยและเท่ไม่เบาเลยค่ะ ลูกค้าที่อยากได้ลายสติกเกอร์สาดโคลนค่ะนัตตี้มีให้เลือกเป็นร้อยลายเลยลูกค้าเลือกได้ในแบบที่ชอบ หรืออยากได้แบบลายที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครอันเนี้ยออกแบบมาให้นัตตี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าแจ้งก็ได้ว่าอยากได้เป็นแบบไหนเนาะ บันไดทางด้านข้างของตัวรถค่ะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะสำหรับตัว wildtrak เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ฝาปิดกระบะท้ายนะคะ จะเป็นแบบผ่อนแรงค่ะ เปิดปิดด้วยมือเดียวได้อย่างสบายเลยเนาะบางทีลูกค้าแบบว่าไปจ่ายตลาดถือของเยอะๆค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาถือมือเดียว เปิดปิดได้ด้วยมือเดียว หรือเพราะถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ อาจจะต้องแบบใช้มือรับทั้งสองมือนะคะ แบบนี้เลย ตัว Next Gen นะคะ พื้นปูกระบะ liner ของรุ่น wildtrak เป็นแบบใหม่มาแล้วเป็นแบบเรียบแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสายแคมปิ้งนะคะ ปูที่นอนนอนไม่เจ็บหลังแน่นอนค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟให้ด้วยสำหรับทางด้านท้ายกระบะนะคะ มี 230 โวลต์และ 12 โวลต์ค่ะ ทางด้านหน้าห้องเครื่องค่ะ มันจะมีห้องว่างช่องว่างอยู่สี่เหลี่ยม อันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ที่มากับตัวรถอะค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ AGM ขนาด 80 แอมป์ข้อฝาปิดกระบะท้ายนะคะ แบบเว้าโลโก้ติดตั้งให้ด้วยค่ะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้านเลย พร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่เป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถมาแบบนี้เลยค่ะ เว้าโลโก้นะคะ เพราะว่าเรามีกล้องมองหลังนะหรือกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังอะค่ะ กล้องตัวนี้จะขึ้นเป็นภาพขึ้นที่หน้าจอขนาด 12 นิ้วของเราเลย กันชนท้ายมีมาให้เลยนะคะ จากโรงงาน แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ทั้ง 4 จุดเลยค่ะ เมื่อกี้นัตตี้พาดูตัว wrap ราวหลังคาทางด้านบนเนาะราวหลังคาของรุ่น wildtrak อะค่ะ อันเนี้ยเขารับน้ำหนักได้นะคะ 200-250 กิโลเลยขณะที่รถจอดอยู่กับที่ แล้วก็ลูกค้าไปติดตั้งอะค่ะ ตัวถาด rack เพิ่มเติมได้ แต่ถ้าเวลาติดตั้งถาด rack ที่เป็นถาดเหล็กของฮัมเมอร์เนาะเวลาขับรถด้วยความเร็วค่ะอาจจะมีเสียงลมอยู่ทางด้านบนหลังคานิดนึงนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวเต็นท์บ้านที่กางนอนนะคะ สายแคมปิ้งนะคะ ใส่แล้วก็นอนรับลมเย็นๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมทางด้านในห้องโดยสารกันรุ่น wildtrak นะคะจะมาพร้อมกับเบาะหนังแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้แบบนี้เลย เบาะจะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ปักพนักพิงคำว่า wildtrak สีส้มด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control มีปุ่ม Push Start มาให้อย่างเรียบร้อยเลย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำค่ะ มาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งผู้โดยสารก็มีมาให้ด้วยค่ะ หน้าจอแสดงผล จะมีขนาด 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอโซนกลางค่ะ ของรุ่น wildtrak ขนาดใหญ่เลย 12 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ ปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาจากหน้าจอได้ดู มีในส่วนของตัวระบบ Ford Pass มาให้ค่ะ ทางด้านล่างเลยค่ะ สะดวกสบายเลยแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ แต่ว่าไม่ต้องน้อยใจนะคะสำหรับโทรศัพท์ลูกค้าเครื่องไหนที่ไม่ได้รองรับค่ะ เขาจะมีช่องเสียบ USB Type C ไว้ให้ด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะคะ ไว้ให้ทางด้านหลังด้วยลูกค้าต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้าคันนี้นะคะ ถูกใจลูกค้าท่านใดแคปหน้าจอรีวิวอย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยค่ะ เวลาลูกค้าทักไลน์มาหานัตตี้นะขอให้แคปหน้าจอรีวิวชุดแต่งนะคะ ที่อยากได้ส่งมาให้นัตตี้ได้เลย หรือโทรหานัตตี้ได้ที่เบอร์ค่ะ 0959522887 ไลน์ของนัตตี้จะเป็นไลน์แอดนะคะ แอดข้างหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วย MN Ford ค่ะ ฝากอีก 2 ช่องทางนะคะ ของนัตตี้จะเป็น Page Facebook ค่ะ M&N Ford by นัตตี้และ TikTok ค่ะ M&N Ford เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ ช่องนี้เลย Channel YouTube นะคะ M&N Ford กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่จะลงอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นรุ่นไหนชุดแต่งอะไรมาอัปเดตใหม่ๆบ้างนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้วันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ